ฮัลโหลทุกคนนะคะอ้ามาไลฟ์นะคะ วันไลฟ์ไลฟ์ไลฟ์ให้ทุกคนฟังหาหาออกกล้อง <laughs> มันเอียงทุกคนนะคะอ่าวันนี้นะคะเพจจะมาไลฟ์ให้ฟังนะ วิธีบริหารความเครียดนะคะ ถ้าใครแบบทำงานคนเดียวนะคะอ่าแบบนี้แบบนี้ให้ดูให้ดู นี่ฝนกำลังตกนะคะ แบบนี้ให้ให้ดู เอ้ยมันกลับได้ไหมอะให้ทุกคนดู อันนี้เพจอยู่ที่ออฟฟิศอยู่นะคะ แล้วก็แบบเออนึกถึงทุกคนนะ ก็ตัวเองด้วยแหละกำลังแบบว่าอ่าเมื่อกี้เพิ่ง coaching ไปนะคะเกือบสามชั่วโมงกว่านะคะ แล้วก็เฮ้ยกำลังจะเริ่มงานต่อไปแล้วก็แบบเฮ้ยนึกถึงทุกคนทุกคนทุกคนอ่าเผื่อช่วงบ่ายแบบนี้นะคะ ใครรู้สึกกังวล ใครรู้สึกเครียดนะคะ เครียดไหมเครียดไหมใครเครียดนะคะ พิมพ์เครียดนะคะ ใครเครียดนะยามบ่ายแบบนี้อ่าอ่าอ่า เข้ามานะคะ say hello ได้นะคะ วันนี้นี่ฝนกำลังตกเลยทุกคนนี่ แถวอโศกฝนตกทุกคน นะคะฝนตกอยู่นะคะ ก็เลยแบบนึกถึงทุกคนจะมาเล่าให้ฟังว่า วิธีที่บริหารความเครียดนะ บางคนแบบว่าทำงานคนเดียวใช่ไหมเรารู้สึกเครียดอะทำงานหลายอย่างอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็แบบบางครั้งต้องดูแบบบางคนดูลูก บางคนดูทำธุรกิจอยู่นะ บางคนจะทำธุรกิจอยู่ด้วยนะ หลายๆหน้าที่นะคะ โดยเฉพาะคุณแม่จะมี skill พิเศษมากคือฉันทำได้หลายอย่างในหนึ่งวัน <laughs> ใครเป็นอยู่นะคะอ่ะมาเล่าให้ฟังนะ วิธีบริหารความเครียดนะพี่เอสบอกเลย เทคนิคแรกที่เอสจะใช้เสมอเสมอนะทุกคน แบบถ้าเครียดแล้วอยู่คนเดียวทำไงนะคะ บางครั้งโทรหาเพื่อนทุกคน <laughs> นะคะวิธีความเครียดไม่ได้แบ่งความเครียดนะบางครั้งอะเราชวนเพื่อนคุยในเรื่องที่แบบมันสนุกอะเข้าใจป่ะเราไม่ได้เอาอารมณ์เครียดไปฝากเขานะแต่หมายถึงว่าเราอะค่ะ เอาความสนุกหรือเรื่องอื่นๆ เหมือนเปลี่ยนอารมณ์อะเออนั่นแหละค่ะ ก็คือหาเพื่อนคุยหาอะไรหาอะไรทำนะคะหนึ่งค่ะโทรหาเพื่อนเพียก็โทรหาเพื่อนบ้างอะไรเงี้ยหรือไม่ก็เนี่ยมาไลฟ์นะคะ ก็เป็นการแชร์แชร์ประสบการณ์นะคะ แบบว่าก็คือเหมือนเอาสิ่งข้างในอะค่ะ ที่แต่เราคิดในแง่ดีขึ้น แล้วก็เราก็เอามาแบ่งปันนะคะ แบบนั้นก็อย่างเงี้ยถ้าไปตอนนี้พี่รู้สึกเฮ้ยมันแบบงานมันเยอะอะแล้วทำไงนะคะ สิ่งแรกที่เบสจะทำก็คือนึกถึงเลยคือหนึ่งโทรหาเพื่อนค่ะ มีอะไรไหมเฮ้ยเราจะโทรไปคุยกับเขาเรื่องอะไรดี คือเปลี่ยนอารมณ์ตัวเองนะคะ ก็จะโทรแล้วก็โทรไปคุยอะไรเงี้ย อันที่สองที่จะใช้เวลาเครียดใช่ป่ะ บางครั้งเนี่ยการนั่งสมาธิก็ยังไม่ช่วยอะทุกคน ไปนี่เลยค่ะ ไปทำในสิ่งที่ตัวเองถนัด ไม่ว่าจะเป็นวาดรูประบายสีนะคะ ก็จะเป็นอีกหนึ่งอันนะที่แบบทำให้เรามีสมาธิเอ่อเวลาสั้นๆ แต่สามารถเปลี่ยนอารมณ์เราได้คืออย่างเช่น ไปทำสมาธิหรือเอ้ยสมาธิไม่ได้ใช่ไหมอารมณ์มันไม่ได้ใช่ป่ะก็ไปนั่งระบายสี บางคนก็เปลี่ยนไปทำงานบ้านก็ได้บางคนแบบว่าเป็นคุณแม่อยู่บ้านเนี่ยก็ไปทำงานบ้านหรือแบบไปเดินเล่นชมนกชมไม้นี่ถ้าอยู่ที่บ้านบังเอิญว่านี่อยู่ที่คอนโดใช่ป่ะก็ฮัลโหลทุกคนเอาพิมพ์มาบอกหน่อยใครกำลังเครียดอยู่หรือเปล่านะคะถ้าบอกแบบนั้นอ่ะพี่เอสก็เลยมาแชร์ว่าอย่างที่บอกค่ะ เวลาถ้าอยู่บ้านพี่เอก็จะเดินออกมาแล้วไปดูต้นมงต้นไม้อะไรเงี้ยมันก็เป็นการเปลี่ยนอิริยาบถนะบางคนก็แบบเฮ้ยกระโดดโลดเต้นเลยก็ได้นะ อันที่สามก็คือใช้ ใช้อะไรเปลี่ยนเขาบอกว่ามีงานวิจัยบอกว่าการที่เราเปลี่ยนนะคะ ร่างกายเรา movement เนี่ยมันก็จะทำให้เราอะเปลี่ยนโฟกัสได้เปลี่ยนอารมณ์เราได้นะคะก็คือลุกออกมาเลยพูดง่ายว่าลุกออกมานะคะลุกออกมาจากที่เดิมก่อนเนี่ยอันที่สามก็คือการเปลี่ยนหรือการขยับร่างกายต่างๆเนี่ยก็จะเป็นการคลายเครียดได้นะคะแบบนั้นอ่ะ นี่นะคะอ่านี่ฝนกำลังตกอยู่นะทุกคนแล้วก็พี่เอสสวัสดีค่ะเฮ้ย ใครอ่ะมีอ๋อเมมัสนะคะอ่ะสวัสดีค่ะกำลังเครียดหรือเปล่านะใครกำลังเครียดเรื่องอะไรอยู่นะการพิมพ์ออกมาก็เป็นการระบายได้นะคะก็พิมพ์ออกมามาเล่าให้ฟังนะเผื่อพี่เอสจะช่วยแก้ไขอะไรใครได้นะคะ นะคะนี่บอกเหมือนหาเพื่อนคุยกันเนาะแบบนั้นนะคะก็มาไลฟ์ก็บอกว่าเวลาเครียดทุกคนมันก็มีอยู่แหละเป็นเรื่องปกติเนาะทำงานยิ่งทำงานคนเดียวยิ่งถ้าใครแบบเป็นคุณแม่ด้วยนะคะแล้วก็แบบแล้วก็ออกมาสร้างตัวบนโลกออนไลน์อย่างพีเอสเนี่ยก็ออกมาสร้างตัวบนโลกออนไลน์ด้วยใช่ไหมแล้วก็มีธุรกิจด้วยก็ต้องดูทั้งแบบหลายอย่างอะทุกคนมาทั้งแบบมีธุรกิจด้วยแล้วก็ทำเป็นคุณแม่ด้วยนะคะแล้วก็ทำออนไลน์ด้วยนะคะทุกอย่างมันก็มันก็มีหลายหน้าที่ในหนึ่งวันมันก็มีความเครียดเป็นเรื่องปกตินะคะต้องบอกว่าหนึ่งก็ยอมรับก่อนนะว่าเรากำลังเครียดอ้ายไอ้คิดถึงนะคะแม่ของขวัญนะอ่าสายคุณแม่นะคะสายคุณแม่ทำออนไลน์มาแล้วนะคะทุกคนทำออนไลน์อยู่นะอันดับแรกนะที่บอกไปนะทวนให้ ว้ายสวัสดีกัปตันไอ เย่เย่เย่นะคะโอ้ยคิดถึงทุกคนเลยนะคะอ่าเครียดใช่ไหมล่ะเนี่ยก็ให้พีเอสก็เลยเปิดไลฟ์นะคะให้ทุกคนนะคะได้มาจอยกันนั่นเอง จริงๆก็คือการหาเพื่อนคุยแหละทุกคนบางครั้งแบบมันเครียดเนาะเราไม่มีเพื่อนคุยแหละจริงๆอ่ะแต่ข้อดีของผู้หญิงนะทุกคนคือเราจะไม่ค่อยเก็บกันไงเข้าใจปะคือเราเป็นผู้หญิงเราต้องใช้สิทธิ์เต็มที่นะก็คือเราจะค่อนข้างสามารถกำจัดความเครียดได้ง่ายกว่าผู้ชายนะคะบางครั้งผู้ชายจะรู้สึกแบบเฮ้ยเครียดแล้วไงเก็บไว้ก่อนนะเฮ้ยเดี๋ยวเราเป็นผู้หญิงนะใช้ศักยภาพเราเต็มที่นะคะปลดปล่อยอะทุกคน <laughs> เออใช่มารับความสดใสที่เพจนี้ก็ได้นะคะแบบนั้นแอบฝนตกเนี่ยเอามือถือไปข้างนอก <laughs> นะคะแบบนั้นเออจริงมารับความสดใสนะก็คือเรา เราเปลี่ยนอารมณ์เราแหละอะไรอย่างเงี้ยพี่เอสก็มาไลฟ์เลยค่ะแต่การมาไลฟ์อะพี่เอสรู้ว่า เออเทคนิคดีค่ะแม่ใช่นั่นแหละจริงทุกคนแต่เราไม่ได้เอาความเครียดมาแบ่งปันหน้าเพจไงทุกคนเข้าใจปะคือเรารู้สึกว่าเฮ้ยทุกคนต้องเจอแบบเหมือนเราอะ เออของเราอะของแบบเราว่าทุกคนอาจจะเครียดเหมือนเราก็ได้เมื่อกี้พี่เอสเพิ่ง coaching ไปเกือบสามชั่วโมง <laughs> แล้วแบบเฮ้ยอยากทำงานต่อเราไงเฮ้ยไปต่อไม่ได้เราก็เลยรู้สึกเฮ้ยมันต้องมีคนเหมือนเราแหละอย่างเงี้ยเราก็เลยเฮ้ยต้องมีคนเหมือนเราบ้างแหละอะไรอย่างเงี้ยแบบทำงานหลายอย่างแล้วบางครั้งมันจะต้องไปต่อแล้วมันไปไม่ได้มันเหมือนแบบว่าเฮ้ยมันบางครั้งมันเราก็รู้สึกว่าอารมณ์ดีแต่บางครั้งมันอยู่ลึกๆใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้แบบเครียดแต่มันยังแบบเฮ้ยทำไงอ่ะเออแบบว่า relax มากขึ้นนะคะพี่เอสก็เลยแบบเฮ้ยกดไลฟ์เลยแล้วเรารู้ว่าจะต้องมีคนน่ะรู้สึกเหมือนกันเราก็เลยแบบเฮ้ยงั้นเดี๋ยวเราหาเพื่อนคุยแล้วกันเห็นปะผู้ชายใช่ผู้ชายจะเก็บไว้ซึ่ง มันก็เป็นความสามารถพิเศษของพวกเรานะคะที่เป็นผู้หญิงนะคะที่เราจะสามารถ release ทุกอย่างได้อย่างเร็วมากโดยเฉพาะความเครียดนะทุกคน แต่เราก็ต้องเลือกให้ให้ความเครียดของเราอ่ะมันเกิดประโยชน์ <laughs> มันง่ายๆกันนั้นเลยนะคะก็เอาความเครียดของเราให้เกิดประโยชน์ด้วยการแบบเฮ้ยแทนที่เราจะมีบ่นไว้จำเราไม่ใช้การบ่นเนี่ยทุกคน เราจะใช้แบบทำยังไงความเครียดของเรานะคะมันถูกปลดปล่อยไปในทางที่ดีใช่ป่ะฉันมาไลฟ์เลยแล้วก็แบบมาจอยกับกับหน้าเพจเลยละกันละกันนะคะแบบนั้นมันไม่ได้เป็นความคิดที่สะสมแต่เราแค่แบบเฮ้ยฉันจะยังไงดีจะแบบไปยังไงดีนะคะการหาเพื่อนคุยทุกคนมันฟินมากทุกคนยิ่งแบบคนที่เข้าใจเรานะคะยิ่งจะทำให้เรานะฟินมากนะคะแบบนั้นนะเนี่ยแค่เห็นคอมเมนต์พีเอสก็แบบสบายแบบรู้สึกมีความสุขแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออนะคะอ่ะนั่นแหละค่ะเป็นเทคนิคนะทุกคนนะเอาไปใครได้มาดูไลฟ์นี้ย้อนหลังนะคะก็ก็ถือว่าเป็นการ sharing นะคะการเปลี่ยนอารมณ์ของเราหนึ่งค่ะหาเพื่อนคุยนะคะแบบนั้นค่ะสองค่ะหากิจกรรมที่ชอบไม่ว่าจะเป็นวาดรูประบายสีหรือบางคนก็แบบไปนั่งนั่งสมาธิก็ได้นะเกิดแบบว่าเกิดสมาธิมันก็จะเข้าใจตัวเองมากขึ้นนะคะอันที่สามค่ะขยับร่างกายทุกคนอะกระโดดโลดเต้นนะงานวิจัยเขาบอกว่าการ movement หรือการขยับร่างกายนะคะจะทำให้นะคะอารมณ์เรานะคะเปลี่ยนแบบทันทีถ้าใครรู้สึกว่าเฮ้ยนอยอ่ะไม่ไหวละไม่ไหวละออกไปเต้นทุกคน เปิดเพลงเต้นเอ้ยเปิดเพลงไม่ใช่เปิดเพลงเต้นทุกคนเปิดเพลงเต้นไปเลยแล้วมันจะทำให้คุณนะแบบเฮ้ยเปลี่ยนอารมณ์ได้เร็วมากนะคะแบบนั้นอ่ะเป็นไลฟ์แบบฉันว่าดีอ่ะ <laughs> กดแชร์โอ้ลืมบอกกดแชร์ด้วยนะคะฝากแชร์ฝากแชร์นะคะก็ถือว่าเสียงพีเอสจะเป็นสิ่งที่ผ่อนคลายให้กับทุกคนนะคะยิ่งใครทำงานคนเดียวหาเพื่อนคุยนะคะแบบนั้นอ่ะ พี เอส มีบริการนะทุกคนอ่ะฝากไว้ท้ายไลฟ์ พี เอส มีบริการนะคะเป็นวิดีโอคอลนะคะสามสิบนาทีนะคะวันนี้ถ้าคุณยังติดอะไรอยู่ก็แล้วแต่นะลองโทรมาคุยกันได้นะคะสามสิบนาทีนะคะสามเก้าเก้าศูนย์นะคะเพียงกับสามเก้าเก้าศูนย์นะคะเรามาคุยกันนะคะเผื่อบางครั้งเนี่ยติดอีกแค่นิดเดียวเราก็ไปต่อได้แล้วนะคะหวังว่านะคะในไลฟ์วันนี้ก็จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะในการคลายเครียดการที่เราจะคลายเครียดได้เราก็หานะคะหาเพื่อนคุยนี่แหละก็จะเป็นช่องทางหนึ่งนะคะที่เรานะคะสามารถไปต่อได้เลยนะคะอ่ะ ฝากไว้แบบนี้นะคะ แล้วถ้าใครสนใจแบบเป็นวิดีโอคอลนะคะสามสิบนาทีนะคะ ก็ทักไปที่ ไลน์ แอด Online Shortcut ได้เลยนะคะ สามารถ Booking ได้เลยค่ะ แล้วเดี๋ยว พี เอส นะคะ ก็จะเป็นคนนะคะ พูดคุยเป็นเพื่อนคุณนะคะ ในการหาทางออกไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของธุรกิจ เรื่องการสร้างรายได้บนออนไลน์ พี เอส เชื่อว่าประสบการณ์ดีๆจาก พี เอส นะคะ ที่ถูก เอ่อ เรียกว่าสะสมมาเนี่ยตลอดเวลา สาม ปีนะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ในการที่จะเติบโตธุรกิจนะคะ บนออนไลน์นะคะ อ่ะ ก็ทักไปที่ ไลน์ แอด เย้ ขอบคุณค่ะ โอ้โห คิดถึงเนาะแบบนั้นนะคะ ก็เรียกว่า เฮ้ย เรา พี่เอจะมีความมั่นใจอย่างหนึ่งนะคะ ด้วยประสบการณ์เนี่ย แล้วก็ด้วยการที่เรา เราผ่านตรงนี้มา พี่เอสเชื่อเชื่อมีความเชื่อนะว่าอยากเห็นทุกคนเติบโตแล้วเราอะรู้สึกว่าถ้ามีโอกาสเราได้คุยกันนะเราอาจจะแบบสามารถทำให้ทุกคนนะคะ เติบโตได้อาจจะพิมพ์คอมเมนต์มาบอกพี่เอสก็ได้เนาะวิขอบคุณค่ะกัปตันไอรี่น่ารักมากนะคะ ทุกคนพอแบบเนาะได้เติบโตในแบบที่เราเป็นเอสเชื่อเลยว่าเป็น inspire ที่ทุกคนนะสามารถไปต่อได้แล้วดีใจมากๆกับทุกคนเสมอเสมอนะคะแล้วมีอะไรนะทักมาคุยกันได้เนาะจำได้ไหมกัปตันไอรี่เนาะแบบนั้นในวันที่เราเริ่มต้นด้วยกันเนาะแบบนั้นเอสจำได้สุดท้ายวันนี้เราก็ได้เจอหนทางเอสเชื่อว่าพี่ไอรี่ได้เจอได้เจอสิ่งที่ตัวเองถนัดได้เป็นตัวเองอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ เอ็ดดีใจมากๆเนาะแบบนั้นนะคะ แล้วก็น้องของขวัญคุณแม่ของขวัญนี่เก่งมากทำหลายอย่างนะคะ แบบนั้นแล้วก็แบบโอ้โหเป็นคุณแม่ที่เก่งมากๆนะคะแล้วสวยด้วยต่างหากนะคะ แบบนั้นเนาะโอเคฝากไลฟ์แล้วก็ฝากให้ทุกคนนะคะเนี่ยแหละค่ะเราใช้ศักยภาพของเราให้เต็มที่นะคะเมื่อเราเครียดเราก็แบบปลดปล่อยเนาะออกมานะคะ ไปในทางที่ดีนะคะ เราปล่อยในทางที่ดีหรือว่าปล่อยแบบบวกๆนะคะไป เอ่อเราอย่าไปปล่อยลบละกันพี่เอสพูดอย่างนี้ละกันอยากให้ทุกคนนะคะใช้ใช้สติของตัวเองแล้วบอกตัวเองว่าเฮ้ยถ้ามันเครียดเราทำอะไรแล้วก็แบบไปผ่อนคลายแค่นั้นเลยนะคะเออเพราะการบ่นมาได้เกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิตนะทุกคนกลับจะดึงดูดสิ่งนั้นเข้ามาด้วยนะคะจงเปลี่ยนทุกอย่างนะคะให้มันเป็นเรื่องที่ดีเป็นพลังงานที่ดีนะคะเพื่อดึงดูดสิ่งที่ดีๆเข้ามานะคะการคิดดีพูดดีทำดีนะคะก็จะทำให้ชีวิตเราดีขึ้นดีขึ้นแล้วก็ดีขึ้นนะคะโอ้ดีใจอะค่ะแล้วเดี๋ยวเจอกันบ่อยๆนะบ๊ายบายบ๊ายบายคิดถึงค่ะ